สำหรับใครที่พยายามจะลอกนิสัยคนสำเร็จมาแต่เราทำไม่สำเร็จสักทีนะคะ ทาร่ามีหนึ่งเทคนิคง่ายๆให้คุณลองไปปรับใช้ดูนะคะ อย่างตัวทาร่าเองเนี่ยอยากที่จะลดความอ้วนเนาะ ทาร่าก็ไปคุยกับเพื่อนคนหนึ่งที่เขาเป็นคนมีหุ่นดีสุขภาพดี ทาร่าก็ไปดูว่าเขากินอะไรแล้วทาร่าก็พยายามจะกินตามเขา แต่ด้วยความที่ความคิดของเรามันไม่เหมือนเขาไง ทาร่าเป็นคนที่มีทัศนคติในการกิน ทาร่าเชื่อว่าการกินเนี่ยมันคือความสุข มันอร่อย มันคืออิสรภาพในชีวิตที่ฉันจะกินอะไรก็ได้ที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ ถึงหุ่นฉันจะไม่ดีแต่อย่างน้อยค่าทุกอย่างในสุขภาพมันก็ยังออกมาดี แล้วการกินของทาร่าเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับความเท่ความคูลของแพงเวลาเราได้กินอะไรที่แบบเราภูมิใจ เราอยากอวดกับเพื่อนเราถ่ายรูปลงในโซเชียลมีเดียแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยเราเท่อะเราเป็นคนจริงจังขยันกิน สุดยอด แล้วคิดดูดิ ถ้าคนที่มีทัศนคติกับการกินแบบเนี้ยต้องมานั่งกินข้าวกล้องไรเบอรี่อกไก่ต้มผักนึ่งทุกวันทุกวันสลับกับกินซุปกินขนมปังโฮลวีต almond milk กินแอปเปิลวันละลูกอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกยังไงอะเราจะบอกตัวเองว่ายังไงอะเราไม่เท่เราไม่ cool เราไม่มีอิสระเราไม่ชอบตัวเองที่เป็นแบบนี้ทาร่าก็เลยกินไม่ได้ ทาร่าก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่ทาร่ากลับไปหาเพื่อนคนเดิมแบบแกเวลาที่แกกินข้าวอะแกรู้สึกอะไร ก็บอกเวลาที่เรากินอะเรารู้สึกเราได้ดูแลตัวเอง รู้สึกว่าเฮ้ยอาหารดีมีประโยชน์มันคือวินัยเวลาเราเห็นอะไรแล้วเราไม่กินเขารู้สึกดีใจรักตัวเองภูมิใจที่ได้ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วเวลาเลือกร้านอาหารทั้งหมด หรือว่าจากในร้านอาหารร้านนึงเวลาเราเลือกเมนูสิ่งที่เราเลือกเราเลือกอะไรถ้าเป็นทาร่าเมื่อก่อนเนาะทาร่าก็จะเลือกดูอะไรที่แบบมันน่ากินที่สุดดูแล้วมันมีติดธงติดดาวได้รับการแนะนำดีที่สุดหรือแบบอาหารแพงๆอาหารหรูๆแบบนี้เราก็จะรู้สึกแบบอย่างเงี้ยมันเท่แต่เพื่อนทาร่าบอกว่าเวลาเราไปที่ไหนใช่ไหมเราก็จะมองหาร้านที่มันแบบดีกับสุขภาพที่สุดหยิบเมนูมาก็ดูเลยอะไรที่มัน healthy ที่สุดเราสั่งอันนั้นอะแล้วเราภูมิใจเรารักตัวเองเรามีความสุขโคตรโคตรที่ได้ดูแลตัวเองเชื่อไหมว่าทาร่าเอาความคิดพวกเนี้ยมันนั่งคัดลายมือเลยนะคัดทุกวันคัดทุกเช้าฉันกินเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองฉันกินเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองฉันภูมิใจที่ได้ดูแลสุขภาพตัวเองการกินอาหารดีและมีประโยชน์มันเท่มันคูลการกินแบบมีวินัยมันเจ๋งที่สุดทาร่าคัดแบบเนี้ยทุกเช้าแล้วเชื่อไหมว่าทุกวันนี้เวลาทาร่ากินอกไก่กินข้าวกล้องไรเบอรี่กินผักต้มอยู่บ้านทำอาหารกินเองทาร่าโคตร happy เลยทาร่ารู้สึกแบบอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองแล้วทาร่าสามารถแบบลอกเมนูอาหารลอกมื้ออาหารของเพื่อนได้ง่ายขึ้นโดยที่ไม่รู้สึกขัดแย้งกับตัวเองทาร่าใช้วิธีนี้นะคะเพื่อนๆเหมือนกันนะคะถ้าใครมีนิสัยใหม่ที่เราอยากจะสร้างอยากจะทำอยากจะลอกใครมาสักคนหนึ่งแล้วเราทำไม่ได้เราฝืนตัวเองแล้วเรารู้สึกขัดแย้งข้างในเราทำแล้วเราไม่มีความสุขลอง ย้อนกลับไปถามว่าเธอรู้สึกอะไร เธอคิดอะไร เธอบอกตัวเองว่าไง แล้วเราคัดลอกเนี่ยตื่นขึ้นมาเขียนทุกเช้า เขียนทุกเช้า เขียนทุกเช้า เขียนไปเรื่อยๆ จนเราคิดได้เหมือนเขา แล้วการกระทำของเรา มันจะออกมาเหมือนเขาเองโดยอัตโนมัติเลย สำหรับใครที่ชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้ อยากพัฒนาตัวเองในทุกด้าน ทั้งด้านการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ ความสัมพันธ์ การเติบโตทางจิตวิญญาณ การมีความสุขนะคะ ฝากติดตามทาร่าในทุกช่องทางด้วยค่ะ